สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับนักเรียนที่ลงเรียนล้างสารพิษนะครับกับอาชัยในช่วงเดือนเมษาทั้ง 3 คอร์ส จะมีกิมมิคเสริมในส่วนของคนที่จะ boost โปรไบโอติกนะก็จะต้องใช้อุปกรณ์แยก ซึ่งตัวนี้ไม่ได้อยู่ในหลักสูตรนะครับ แต่เป็นตัวเสริมที่อาชัยเนี่ยนะครับจัดเข้ามาให้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ เฉพาะนักเรียนที่อยู่ในคอร์สเนี่ยนะครับ ทีนี้คนที่จะสนใจนะครับ จะต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้เองนะครับ ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับก็คือตัว syringe ขนาด 50 ml นะครับ 50 ml ซึ่งให้เลือกเป็น syringe ที่ไม่ได้สำหรับใส่เข็มฉีดยานะครับ แต่สำหรับเป็นปากดูดแบบนี้นะฮะ ซึ่งใครไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนนะครับ ก็ลองไปดูได้ตามร้านขายยา ถ้าไม่มีสั่งจาก Lazada ได้นะครับ เดี๋ยวอาชัยจะแปะไว้ให้นะครับ ก็เอาภาพไป search เลย ก็จะเจอนะครับใน Lazada มีนะครับ แล้วก็นอกจากสิ่งนี้เราก็จะใช้ตัวสายสวนดีท็อกนะฮะ สายสวนดีท็อกเป็นสายยาวกว่านี้นะครับ ทีนี้เราจะใช้แค่ซื้อมาแล้วก็มาตัดนะครับนะเพราะสายสวนดีท็อกเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อสวนโดยตรงนะครับ ก็จะลบมุมลบเหลี่ยมมาดีนะครับแล้วก็สายยาวๆเราไม่ใช้เราใช้ส่วนปลายนะครับ ใช้แค่ประมาณสักเนี่ยสักคืบหนึ่งก็ได้นะครับ แค่ประมาณนี้นะครับ เราตัดแล้วเราก็เอามาสวมในส่วนนี้นี่คือได้อุปกรณ์แล้วนะครับ อุปกรณ์จะใช้แค่นี้ ต่อมานะครับ เราจะใช้โปรไบโอติก โปรไบโอติกจะยี่ห้อไหนอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะครับ สามารถสั่งได้จาก ทาง Lazada Shopee มีหมดอะนะครับอย่างเนี้ยนะฮะ อันนี้คือตัวอย่างเนาะ จริงๆ หลากหลายยี่ห้อนะครับ ทุกยี่ห้อเป็นเชื้อที่ถูกอยู่ในฟอร์มของ starch ทั้งหมดนะครับ อยู่ในแคปซูลนะครับ โดยมันจะมีกี่สายพันธุ์ก็ได้นะครับ หลักๆเนี่ยคือมีแลคโตบาซิลัสกับบิฟิโดแบคทีเรียนะครับ ที่เหลือก็เป็นตัวเสริมอะไรต่างๆกันแล้วแต่นะครับ ก็ไปเลือกกันนะครับ ก็ใน Lazada นะครับ ตามภาพที่ลงไว้ให้เนี่ยนะครับ เยอะแยะหลายอย่างไปเลือกเอาเลยจะเอา แบรนด์ญี่ปุ่น แบรนด์อเมริกา แบรนด์ออสเตรเลีย หรือว่าจะเป็นแบรนด์ไทยไหนได้หมดเลย แต่เป็นลักษณะแคปซูลที่เป็นผงน็อกเชื้ออยู่ข้างในนะครับ ทีนี้เทคนิคต่างๆเนี่ยอันนี้จะขอบอกเลยว่าจะไม่ใช่เป็นเรื่องเปิดที่จะมาสาธารณะนะครับ เพราะว่าดราม่าจะเยอะครับ มีอะไรอีกหลายอย่างนะครับ เฉพาะคนที่สนใจเท่านั้นนักเรียนในคอร์สนะครับ คนที่ลงคอร์สกับอาชัยแล้วนะครับ เตรียมไว้ก่อนเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจที่จะ ลดทดสอบนะครับ ซึ่งอาชัยจะมีคำอธิบายมีรายละเอียดอะไรสนุกสนุกอีกเยอะนะครับ แล้วก็เจอกันในคอร์สนะครับ ไปเตรียมกันก่อนเลยครับสม